สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์จะพามาแกงอ่อมเนื้อนะคะ นี่เป็นพริกที่เราตำไว้นะคะ นี่ก็เป็นเนื้อที่เราหั่นไว้ มะเขือนะคะ มะเขือกับพริก แล้วก็นี่เป็นผักชีลาวแล้วก็ใบชะพูนะคะ เดี๋ยวเรามาตามขั้นตอนต่อไปกันได้เลย นี่ก็เป็นขั้นตอน แล้วก็จะผัดเนื้อกับพริกให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป อ่อมภาษาสาวเมืองสิงห์นะคะ ผัดให้ให้มันเขาแตกอ่ะ จะอร่อย ถ้าถ้าเราไปใส่น้ำแล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไป ว่ามันจะไม่ค่อยหอมเนาะ นี่เราก็เติมน้ำลงไป รอเขาเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ มันค่ะจะแตกน่าทานนะคะ แต่ถ้าเราไปใส่ตอนที่น้ำเดือดน่ะ สาวสิงห์บอกว่ามันมันไม่ค่อยน่าแต่น่าทานเนาะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะคะ สาวสิงห์เป็นคนไทยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ปรุงรสให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใส่ฟักทองด้วยนะ อร่อย แกงอ่อมนะคะนี่ หอมมากเลยนะคะ เราก็จะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอแค่ผักสุก เดือด ได้กินแล้วก็หอมมากเลย อยากตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ ใครหิวข้าวบ้างเนาะ เราจะไม่ปิดฝานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มะเขือของเราดำ กำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็ มะเขือกับฟักทองสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ใบชะพูกับ ผักชีลงไปเลยนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ผักในสวนของเราเอง เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวกับสาวเมืองสิงห์นะคะ หอมมากเลยค่ะ สาวเมืองสิงห์จะไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆรอเลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทานกับสาวเมืองสิงห์นะคะ แกงอ่อมเนื้อใส่มะเขือและก็ฟักทองนะคะ แซ่บๆค่ะ